ขอเสียงปรบมือดังๆน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ
บ่าวสาวผู้หาย เว้านำอายอายบ่มอง ผู้เพิ่นบอกว่าดีมีทั้งเอิญพี่น้องบ่าวบ่มองดอกแสงเส สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าหาเขาเอง หาอีหลีอ่อนลอน้องคิดต่อแต่เขาลีก็ทองบ่าวบ่แค่ คนจนแพ้คนมีเงินทองน้ำตายังบ่อยู่คนจนแพ้คนมีเงินทองน้ำตายังบ่อยู่เศร้าเอาใจอีนั่งก็สู้เจ็บจำยาสนเจ็บนักหล่นนักโดนสมในเจ็บปันใดก็สิทนเด้ออายขอมีป้ายสีแดงทับเส้นและนี้บ่อื่นนางก็มีมน เกิดมาจนทนเอาหน่อย น้ำตาย่อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องอายบ่มองตามใจงอเท่าไรยิ่งเกียดเรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจึงนอเรา แรกรักเคยเอาใจพ่อหักใจเลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนของน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่แหวนของน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่นิ้วใส่ใส่ยาวๆสวยรวยบ่แย่ใส่แหวนขาดว่าแม่ทับกันก็เด้เลยคนในเบอร์กันในบัญชีอายเขามีความหมายก็นางน้อง ว่า น้อง น้อง เออ
เอาไปใส่ต่อบันนี้นะ
ไปเล่นเด็กมันจ้ะ
อยู่ทางไหนล่ะเมื่อนี่ พุทธหลังห้างพุทธ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น นายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าเดินทางบ่เห็นอายมาบัดนี้เสี น้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนไว้เสียงดังแค้นจะรอบ่พออยากเป็นกันมาพออายมารอไปนออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วน้องคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแปลวให้บ่เศร้าติดแต่เราเขามาเป็นคู่น้องจะดูอยู่ข้างเด้งดึงตะลึงน้องไปเกิดสัญญาได้เจอบ่เห็น บ่ เห็น อาย
เอาผู้ใด ที่ให้รางวัลนำใจหลานหรือว่าถ่ายรูปน้ำหลานสามารถได้เลยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นนอกจากใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น นายตามถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าใจบ่เห็นอายมาบัดนี้สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงชาก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจแท้เด้จนไว้เสียงดังแค้นจะรอผ่าบ่อยากเห็นฉันมาพอ อายมารอให้น้อยอยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วน้องคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแปลวให้บ่เศร้าติดแต่เราเขามาเป็นคู่น้องเพียนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องไปเกิดสัญญาจะเจอบ่เห็น บ่เห็น อาย
เอาย้ำกันต่อพี่น้องหนาเวทีครับผม
สารต่อกับ พระเอกหนุ่มประจำ ผู้นำทีมงานบอสนกพงศกรและน้องอ๊ะอายสกุณาพรปล่อยน้ำใส่หน้าน้องจ้า
ปีนี้ฝนบ่ดีนะกะแลงน้ำกะแลงแห่งแรงแต่นอกะแต่นอกะแต่น้อยซอยบอ
อยู่
น้องจ๋านะน้องต้องการน้ำ
หน้าทุ่งน้อยอีแม่ให้มาปั่นขันนาจนว่า
เชื่อ
ยังบ่เคยได้วันไทยรอแต่ไอเอาไทยเอามาดันดันดันนั่งลกยาไปวันวัน
ช้า
ท่านบักหอยมันตำตี พอดูดูสิทำกินเอากาปากลงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังใดหรืออายต้องไปปล่อยน้ำเสนาน้อง สิเอาน้ำเขาไหลสำใด บอกมาไว้ไว้อายพร้อมจะปล่อยน้ำอายสิไปปล่อยน้ำเสนาคนงามนั่นน้องแห่งแห่งพอสิได้มีน้ำสิได้ขาดดำทำนาตามฤดู
อายจ้า
จ๋า
ขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ๋าปาดกันเทียนาน้องคือใหญ่คักแท้
นัดหน่อยๆยังขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอยเช็คแค่
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้อง
อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ๋าปาดขันเทียนาน้องคือใหญ่คักแท้
นัดหน่อยๆยังขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอยเช็คแค่
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่
ไปน้ำใส่
ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่ เป็นจังได หันใจอิ่มว่ามือนี่
บ่ค่อยอิ่มค่ะ
จออีกจะหู้ว่าดัง จอดังอีกหู้เด่นวะ
ได้ อายอายจ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจะปาดคันแทนนาน้องคือใหญ่คักแท้
นัดหน่อยๆยังขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอยเช็คแค่
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้องเนี่ย
อาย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 จ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้แน่
น้อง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 จ๋าปาดคันแขนนาน้องคือใหญ่คักแท้
นัดหน่อยๆยังขาดคนดูแล
อาเสียอาสาเป็นคนคอยเช็คแค่
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้
ปล่อยน้ำใส่แน่ปล่อยน้ำใส่น้าน้องเนี่ย
ไปน้ำใส่
ปล่อยน้ำใส่น้าน้องแน่
เสียงเบิด
เรียกอะไร
เสียงเบิดแล้วค่ะ
โอ้เสียงเบิดแล้วอย่าเฝ้าเบิดยังไงว่าท่านได้เเรื่อง เอาส่วนลูกสาวผมนะครับผม ความหักความแพงรอยยิ้มกำลังใจจากพี่จากน้องครับคือนะครับกำลังใจของศิลปินเช่นเดียวกันครับอ๋อน้องอายบอกกับพี่กับน้องลูก
สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ค่ะอีหลาก็ขอกราบขอบพระคุณความหักความแพงขอบพระคุณรางวัลนำใจดนาวิธีด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่แตนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่หมูน้อยนะคะขอบคุณค่ะ
แม่หมูน้อย
ผิดพลาดประการใดอีหลาก็ต้องขอโทษกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ
นี่ยังล่ะมาเป็นตะแควแม่งเถอะนี่
โอ้ย
มันจะกินหลายเด้อนี่
อย่ามาแถวเมง
ยัง
จังน้อยเจ้าเฒ่าเจ้ากสิขึ้นอยากอันนี้ล่ะ
โอ้นะครับขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆพี่น้องนะครับผมขอบพระคุณความรักความแพงของฝากของตอนจากพี่น้องนะครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องสุขุสุคนหันบ่มี
ค่ะ
กำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องบ่เดินทางมาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับผมนะครับเฮาสองคนพอกับลูกกสิยืนเขียวแหงอยู่ในหลาเนาะ อันนี้ย้อนความหักความแพงของพี่น้องชาวแวงหน่อยพี่น้องขอนแก่นแฟนๆจากทุกๆสถานที่ที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับผมยังหล่นหลามเลยพี่กายก็ว่าหลายแล้ว
แต่
ปีนี้หลายก็เกาสา
มันว่าหลายจะได้เนาะทั้งงานฟรีทั้งมือสุดท้ายเนาะ
บ่ลาพี่น้องมักฟังลำ
เพื่อนฮักพี่น้องฮักพี่น้องแพง
ตี
พี่น้องเห็นว่าเป็นหมอลำเสียงวิหคมาเล่น
นั่นคันเพิ่นหักเพิ่นคือลูกหนีเบิดละทั้งหลังเพิ่น
หลาย เพื่อนไปเหี่ยวซื่อๆเพื่อไปปูสาดเหี่ยว
เอาไปเงียบบ่คือเอาศาสตร์ไปนำ แต่สิกะว่าเนาะ
นั่นละนั่นเห็นบ่นั่น ไปเหี่ยวได้นั่น
ไปเงียว
เป็นถ่ายย้ำเขาบอกกันนี่ละครับผม
นี่เอาศาสตร์ไปได้แม่ได้ไปหลังหันก็ได้
เออ
ขาดศาสตร์ปูเล่นไฮโลอยู่ไปรถ
โอ้ยหามเอ้ยพี่น้องถามหาบอสหนุถามหากำนันแพ้นะครับผมมือนี้บอสหนุกับกำนันแพ้ไปอีกวงสองนะครับมันคือวงหมอลำอลังการโชว์เพราะว่าฤดูกาลนี้นกพงศกรตั้งขึ้นมาอีกวงหนึ่งครับเพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องที่งบบ่หลาย
ค่ะ ค่ะ
200,000 ต้นๆนั่นคือหมอลำอลังการโชว์มือดีเล่นยุที
เพื่อพิบูลรักจังหวัดอุดร
พี่บุญรักอุดรธานีนะครับกำนันแพ้กับบอสหนุนะครับเราก็เลยบ่ได้มาจริงๆแล้วบ่ได้อยากไปขึ้นห้านอันอลังการโชว์ดอก
ค่ะ เอาในใจแล้วอยากไปยังไม่ไงนู่นน่ะ
มักคอนวอยมาใหม่บักหนึ่งอยู่หัน
จะมันบ่ถิ่มนิสัยเก่าคักเนาะ
สันดินสันโดดซื่อๆแล้วก็บักแพ้นี่
ไม่หยัง
ได้ไปเป็นหัวหน้าอลังการโชว์มาเป็นย้อนอย่างนี้
ย้อนหยัง
ย้อนว่าไอ้ออกกฎอยู่หลังเวทีห้ามเล่นไฮโล บัดนี้ยุพุ่นมันบ่ได้ออกกฎ ก็เลยย้ายไปยุพุ่นผมขอไปอยู่อลังการโชว์เด้อว่าสันว่า
ดีอยู่ดีละละที่เจ้าออกโคตรแหมเป็นไฮโลคอยเล่เป็นเจ้ามือปอกเด้งบ่เป็นไฮโลดอก
โอ้ดีจะเป็นตัวดีข้างนอกหลาเนาะอย่าเหรียญเด้อไฮโล
อะไรนะคะ
บ่เล่นจักเทื่อไฮโลคอยสร้างคนมาหยัง
อย่าเหรียญไฮโลอย่าเหรียญไพ่แต่ว่าหันตัวเหรียญปอกเด้งไอ้บ่ว่าหยังดอก
ดีก็ยังนี่ฝึกสมาธิ
มันเป็นหยังเจ้าดิ
อัน ทวนบทตลกตัวพ่อ มันสิจำไม่ได้
<laughs> มื่อนี้รับบทเป็นตกโกงน้อยเป็นปีแรกน้องอ๊ะอายล่ำย่างเต็มโตครับพี่น้องครับเอาอีหลาบอกพี่น้องฟังดูเป็นจังไหนล่ำเลียงตะกอนออกตอนใดบอกพี่บอกน้องถาเบิง
ค่ะ พี่น้องคะอีหลาออกบ่ดึกดอกค่ะแต่ว่าอีหลาออกเช้าค่ะ
อ่ะ
ออกเสาจังไหน
ตีสี่ยังพ่อได้ออกอีหลีได้ออก6 โมง
เอาตีสี่6 โมงจังไหนหยุดบ่หอด6 โมงจังมือ
เอาเล่นเป็นอีหยังก็ได้ออกโดนแท้
เป็นลูก
อีหลาอยากออกไว้บ่
อยากออกไว้ไว้อะ
มันเล่นเป็นแม่นกพงศกร ออกแต่สากแรกคนน่ะ
อันพ่
จ๋า
อบ่ท่านไปใส่หนีเขาเจ้าจะได้ อันแม่เพิ่นแม่ร้านขายเหล้าแม่เพิ่นย่างมาเพิ่นบอกว่าอันพนกติดหนีพ่ออยู่เอ้ยพนกติดหนีเขาเจ้าอยู่
โอ้ยไม่ไงอดีตก็จะมาขายหน้าขายตากันเนาะ
มันมาเป็นแต่ว่าเบาได้เรื่องนี้เรื่องศีลหนาเวทีนั่นน่ะ
หลานไม่ใช่เจี๊ยบทีละ
กูไปเส้นไว้ตอนงานอยู่พ้นท้อง ก็เลยบอกว่างานอยู่อันงานเจ้าพอ มื่นสีนี่สิมาใส่นี่ดอกเพราะว่าเพิ่นมาขายอยู่นี่ก็จะมาเบาขายหน้าขายตาอยู่หน้าเวที
โอ้
เอาอีหลีเพิ่นไปท่วงอยู่หอดรถพ่อพุ่น
ข้างนอก
หน้าเวทีมันมาเป็นแต่ว่าเบาให้ขายหน้าขายตา
อีหลีพอไปขายแจวอยู่ก็เลยบ่รู้ลูกแล้วก็ช่วงนี้พอเดือดร้อนหนัก อย่าเป่าเอาเด้อ บุญละ งานอยู่กูบ่ว่าจังเอามาเนี่ย
มีบัดนี้งานยิวกลุ่มพระแม่
เดือนพฤศจิกา
ปี69โอ้ยยื่นบ่เนาะผู้ขายเหล่าเอ้ย
สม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 น้ำหน้า พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเองกินอีหลีออลอ เดี๋ยว เอา โน้ตลืมเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่
ทวนก่อน
เริ่มไม่ไปตะพี่เอาเฮ็ดนาเป็นตะสั่งก็จังสมกับเป็นโตโกงพร้อม
โอ้ยเนาะจะได้จังหวัดจังสั่น
ตลกพวกนี้เล่นดีไว้พอกับลูก
โอเค
เออ
แป๊บมวนเถอะไหม
ว้าวอย่า
ยังไม่ทันลองอยู่
ลองดีๆเด้อ
สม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  เร็วไปไหมพ่ออาร์ต เอาใหม่
เอาที่บ้านยังกับบ้านลูกนั่งถาม
สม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 น้ำหน้า พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเอง กิน ลีออลอกินจนเมาเนาะพ่อเล่าบ่พอไปหาเซ็น
เฮ้ย มึงอย่าเป็นใจให้มันปานนั้น ห่วย พ่อเปอร์เซ็นต์เราสิได้ขายที่เมื่อนั้นมันมีผู้ซื้อแล้วจาก
เออน้องอายก็คือกันได้ลูกออกมาหนาเวทีจะมาหาเบาขายหนาพอเรื่องเส้นเหล่าเส้นอย่างจะเสียแหมเว้าค่าพัดกะเพรา50 บาทใจแย้มใดดู
มันบ่ทันปิดวงอยู่มึงมาบอกขึ้นเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
อย่าบอกให้คอยเครียดเด้อขอยเอาพัดลมทอพัดกะเพราขึ้นเวทีเนาะ
ปัจจควงนั่นนะ
หยัง
สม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 นำนา ไปเป็นบ้านอนเฝ้าเขาเอง เขาบอกเคยคิดฮักเขานั่นบอได้มักเขามักผู้บ่าวคอนบอย
ไปนอนเป่าเขา
ยืนดักแอบ
ไปนอนเป่าเขาจนผีหลอก
เฮ้ยอย่าเว้าแบบนี้ มันบ่ถูกต้อง อายรับบ่ได้
โอ้ย รับบ่ได้ก็บ่ต้องรับ ไผก็สิไปหามักหัวปอดอยู่หัน
เออ
จะน้อยตาดำกะไหลหากันแล้ว
โอ้ย
มือหนึ่งมาบอกว่าหันใจบ่อิ่มพะนะ
เอาไปยังจังหันใจบ่อี
มันสิหันใจอิ่มจะได้หูดังมันน้อยๆนึงอะ
ถ้าพ่อบ่เสริมพ่อก็คือหลายล่ะ
ฮะ
พ่อน่ะบินไปเสริมหอดเกาหลีหลาบ่ทันได้เสริมซื่อๆดอก ถ้าเบิ่งได้ถ้าหลาเสริมมา
จมเก่งได้พอครับ
โอ้ย
มันเสริมกันเดีย
กูบ่อยู่ให้ กูบ่อยู่ให้ฮอดได้อายเป็นหัวหน้าวงดอก แต่พ่อกระจมซ้ำนี่ลูกกูสิบ่ได้ลี่ได้บ่ลือผู้ตี
แหงขี่รถเร็วๆแหงเอาแดดท่อนามาเด็ ล่มตีดังพึ่งดังพึ่งไหม ล่มตีนาเขาพึ่ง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 ไปขี่รถไปเซเว่นไหม เจ้าคือมาหล่น
พ่อ
ยุ่ยเสียละ
จะไหนจะไหน
คอยขี่รถเก๋งสวนนั่งเนาะ
ครับ
นั่งไปเซเว่นขับรถขี่แห้งแห้งพอบอกว่าอย่าขับรถแห้งอย่าขับรถแห้งบิดรถไปโยเสีย
แม่พ่อว่าแต่ละตอนพ่อว่าท่านตัดหนานะ
ป้าว
หนาพ่อย่างสมศอกลานี่ละ
ป้า นี่ล่ะ
เอาลิฟ
คือว่าคักแต่ลูก
แม็กเอาลิฟขึ้นมาดูกูสิลงไปแล้ว
เฮ้ย พ่อกับลูกคู่นี้เรียนนับกันดีไว้บ่ต้องแจ้งตลกกันได้อปีหน้ากูจะอายเรียนแล้ว
มาพอสิพาลงหลุม พี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องไปฟังลำเลืองตะก่อนทำนองขอนแก่นนะครับผมสิลงไปแต่งหน้าแต่งตาพ่อพี่น้องโชว์ลำเลืองพี่น้องอย่าฝ่าเมื่อเด้อวันนี้สิเตยลำเพื่อนก่อนเขาลำเลืองให้พี่น้องได้ฟ้อนได้มวนกันครับมวนซึ้นกันต้องกันละกันขอบคุณมากนะครับ
กองลำเพลินดั แน่นแน่น แขนเจ้าลออยู่ทางไหน อยู่ใส่นออำคา ยังลองหาก็จนแจ้ง แข้งเครื่องใจยังลาถ้ายังนอ บ่บอกพี่หนีก็หนีอยู่นาน หนีก็หนีอยู่นาน สิคืนบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยแฟนอาย คิดจังใดนอคนไข้ โอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยโอ้ยลานา
ส่งท้ายคอนเสิร์ตเข้าสู่ความเรื่องต่อความไปกับศิลปินพระเอกสุดฮอตออสพุนชริต เสียแฟนคืนฟังหลับ
สวัสดีครับ โอ้ยคำนางมันคักแล้วบ่ยังแนวเขากำไปบ่ได้สักซ้ำหนีจอยบ่ชายแค่คักหายไว้คักหายคักคักคักหายอายยังน้ำหาหมาฟังลำน้ำจันเรื่องหวยหันหลังจอยเป็นห้อยแปะเอาในใจไข่ป่วยจังมันสวยจังมันสวยคักแต่นอเธอนี่หนีสัมพันธ์ชายทำลายรักเอาปีปนคนนอกคนบ่รู้ต้นกันเลยหักหลบไปของคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยผิดใจกันสักทีแฟนหนีอยู่นานให้บ้านคนซาว่าเฮาสิหายผู้ให้ละทั้งเจ็บทั้งเห็นเป็นน้ำอีหยังจังกานี่อายคำน้อยบอกเคยต่อยคุกเห็นน้องเห็นหนีอายก็ยังรับได้สังแขนสิตัดโยนให้มาสังขาสิตัดโยนให้ไก่หนีผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั่นทั้งวันทั้งคืน จึงแค่ดื้อแล้วหน้าแล้วหลังมือลาขาลอยปวดในอกตกตำตำต่อยเย็นจอยอ่อนแห้งโชคชะตาสารนอกกันแก่งกันกันกันแก่งถึงเมื่อหัวปากหนีไปกันคนทางสร้างเป็นกำเอิม เจ็บระบมช้ำตรมมันโดนมีดฟันผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลย เหตุไฉนประมาฟังลำนี้ไปเฉยๆกลับเถิดหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยดูคนเย้ยใจหุ่นหู หัวตามืดมัว เสียหัวได้